เพื่อนรู้ไหมคะว่าเราทุกคนนะคะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของเราเองด้วยได้เลย ด้วยการสร้างนิสัยที่ดีในการคิดนะคะ อันนี้คือสิ่งแรกเลย เพราะว่าเราทุกคนนะคะ บางคนเกิดมาจนอายุไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ ครึ่งศตวรรษเหมือนพี่ธัญญานะคะ อาจจะยังไม่ได้คิดเองเลยก็ได้นะคะ เราอาจจะจำความคิดของผู้ปกครองของเรามาจากบรรพบุรุษของเรามา หรือสภาพแวดล้อม หรือคนรอบข้างหรือสังคมของเรานะคะ เราถูกปลูกฝังมาว่าให้มีความคิดความเชื่อตามๆกันนะคะ ถ้าเราคิดนอกคอกนะคะ คือคิดแบบที่แบบเราความฝันของเราอะถ้าเราคิดแบบไม่เหมือนเขา เราก็จะเหมือนแกะดำจริงไหม แต่คุณรู้ไหมว่าการปลูกฝังนิสัยการคิดที่ดีนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่คุณเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้เลยนะคะ เราต้องเริ่มปลูกจากเมล็ดพันธุ์นะคะ เหมือนถั่วงอกอะทีแรกเป็นถั่วเขียวใช่ไหม เปรียบเทียบให้ฟังนะคะว่าเหมือนกับถั่วเขียว แต่พอเรารดน้ำพรวนดินนะคะ ในการคิดดีนะคะ เมื่อความคิดของเราดีนะคะ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเราคิดดีขึ้นนะคะ คุณก็สังเกตที่ความรู้สึกของเรา เพราะว่านี่คือคีย์เปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตโดยคนระดับโลกนะคะ แล้วก็เขาเป็น เขาเรียกว่าทดลองทางวิทยาศาสตร์มาแล้วนะคะ แล้วการที่คุณมาจุติหรือเกิดเนี่ย มันก็เกิดจากการที่คุณคิดมาก่อน โลกนี้ไม่มีความบังเอิญค่ะนะคะ เหมือนกับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ บอกเอาไว้นะคะ ใครที่ไม่เคยรู้จักอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็ไป research นะคะใน YouTube ก็ได้นะคะ บอกไว้ว่าโลกนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เป็นสิ่งที่คุณคิดโดยที่ยังไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดหรือคิดแบบ ยังไม่ได้เจาะจงอะแต่มันก็มีสิ่งที่คุณคิดน่ะเกิดขึ้น มันจะบังเกิดปรากฏจากสิ่งที่คุณคิดได้นะคะ เพราะว่าโลกนี้เป็นมวลพลังงานนะคะ เป็นแบบควอนตัมฟิสิกส์นะคะ เป็นอณูเล็กๆ ที่เมื่อเราคิดแล้ว เราคิดถึงซ้ำๆย้ำๆแบบนั้นน่ะ มันก็จะเกิดขึ้นกับเราดังนั้น เราทุกคนสามารถเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตได้เลย โดยการเปลี่ยนความคิดค่ะ กฎแห่งกรรมคือกฎแห่งเหตุและผลนะคะ ในทางของ คานธีนักปราชญ์ศาสดา หรือทางพระพุทธศาสนาของเราสอนนะคะว่า กฎแห่งกรรมคืออะไรกฎแห่งเหตุและผลดังนั้น เมื่อเรามีเหตุที่ดีผลย่อมดีไปด้วยจริงไหมดังนั้นเราจึงเปลี่ยนความคิดก่อน เปลี่ยนความคิดก่อนนี้พูดไปนี่ตื่นเต้นด้วย <laughs> เปลี่ยนความคิดของเราก่อน เมื่อเหตุทางความคิดดีแล้วคุณรู้สึกดี แสดงว่ามาถูกทางแล้วจ้า การเปลี่ยนชีวิตง่ายมาก แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยถ้าเราคิดแบบเดิมๆแล้วชีวิตจะเปลี่ยน ซึ่งคนระดับโลกก็บอกเอาไว้คนเดิมนั่นแหละนะคะว่าเขาบอกไว้ว่า คนก็มีแต่คนที่วิปลาสที่คิดแบบเดิม แล้วอยากได้ผลลัพธ์ชีวิตใหม่เป็นไปไม่ได้ เพราะเราเป็นคนที่ปล่อยคลื่นพลังงาน ดังนั้นโชคชะตาชีวิตของเราเริ่มจากการปลูกต้นเมล็ดพันธุ์ความ